ก็สวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักนะครับ วันนี้อยู่กับเล่มนี้เลยนะครับ แล้วก็จะยาวๆกันเลยนะครับในเล่มนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่สบายนิดนึงนะครับ ก็เสียงจะแหบหน่อยนะครับนะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง 90 วิชานะครับ ก็นะวันนี้จะมาสอนทำนะครับคณิตศาสตร์นะวันนี้เราอยู่กับกันในหน้าที่ 1 เลยครับก็คือเรื่องของหรมและครนตัวประกอบจำนวนเฉพาะนะครับมาในข้อที่ 1 ข้อที่ 1 คำถามเขาบอกว่า 8 เป็นตัวประกอบของ 36 หรือไม่นะครับ ตรงนี้ไม่เป็นนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมเขาถามว่าเพราะอะไรนะ8เลข8นะน้องๆหาร 36 ไม่ลงตัวนะครับข้อ 2ก็ถามว่า 13 เป็นตัวประกอบของ 39 หรือไม่นะ13 เนี่ยนะครับ13 นะครับ ตรงนี้เป็นนะเป็นนะครับแล้วก็คิดถูกไปนะเขาถามว่าเพราะอะไรล่ะ เหตุผลเนี่ย เหตุผลนะครับ เราก็จะเขียนว่า 13 หาร 39 ลงตัวนะครับข้อนี้ต่อไป ถามว่าข้อ 3 16 เป็นตัวประกอบของ 48 หรือไม่ตรงนี้ตอบว่าเป็นนะครับ เหตุผลก็คือ 16 หาร พี่จะจับ มือถือไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ มันจะสายนิดนึงนะ เดี๋ยวจะปรับปรุงนะครับ จะหาที่จับมานะ 48 ลงตัว มาในข้อต่อไป 18 ข้อ 4 นะครับ 18 เป็นตัวประกอบของ 96 หรือไม่ ไม่เป็น เหตุผล 18 หาร 96 ไม่ลงตัว ข้อต่อไป ข้อที่ 5 24 เป็น ตัวประกอบของ 62 หรือไม่ ไม่เป็นนะข้อนี้ เหตุผลก็คือ 24 หาร 62 ไม่ลงตัว น้องๆอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ ไปข้อต่อไป ช่อง 90 วิชานะครับ อย่าลืมไปบอกเพื่อนๆนะครับ มา ดูได้นะครับ เป็นคณิตศาสตร์เล่มเขียวนะ เทอม 1 ข้อ 6 27 เป็นตัวประกอบของ 108 หรือไม่ ข้อนี้เป็นนะครับ 27 หาร 108 ลงตัว ต่อไป ข้อ 7 36 เป็นตัวประกอบของ 126 หรือไม่นะ อ๋อ 31 นะ ข้อนี้ไม่เป็น เหตุผลก็คือ 31 หาร 126 ไม่ ลงตัวนะ นะครับ เดี๋ยวมา ข้อที่ 8 นะครับ ข้อสุดท้าย 37 เป็นตัวประกอบของ 111 หรือไม่ นะ ข้อนี้ เป็นนะครับ ก็เพราะว่า 37 เนี่ย หาร 111 ลงตัว นะครับ อย่าลืมฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง 90 วิชานะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ